มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน ทำหน้ากากแจกคนไทย นักศึกษาอาชีวะผลิตแมสแบบเปลี่ยนแผ่นกรองได้ แจกคนไทย นายสุเทพ แก่งสันเทียะ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รองเลขาธิการ กอศ เปิดเผยว่า สืบเนื่องจากปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ที่เพิ่มปริมาณสูงขึ้น จนส่งผลกระทบต่อประชาชน รวมถึงการแพร่โควิด-19 ในขณะนี้ นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ได้มีความห่วงใยสุขภาพของประชาชนและนักเรียนนักศึกษา จึงได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สอศ ดำเนินการผลิตหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 และโควิด-19 ค่ะ โดยสอศ ได้รับนโยบายและมอบหมายให้วิทยาลัยที่มีการจัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ ดำเนินการเย็บแมสโดยกระจายภารกิจให้แก่สถานศึกษาในภูมิภาคต่างๆ ทั้ง 5 ภูมิภาคค่ะ ภาคละ 10,000 ชิ้น รวมทั้งสิ้น 50,000 ชิ้นค่ะ รองเลขาธิการ กอศ กล่าวต่อว่า แมสที่สถานศึกษา สอศ ผลิตครั้งนี้ ได้มีการพัฒนาให้เป็นแมสผ้าที่สามารถเปลี่ยนแผ่นกรองได้ และสามารถนำมาใช้ได้หลายครั้งค่ะ เป็นแมสที่ได้มาตรฐาน สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ทั้งนี้ในเบื้องต้น สอศ ได้ส่งมอบแมสจำนวน 20,000 ชิ้น ให้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้ว เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชน นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่เสี่ยง เช่น สถานีรถไฟฟ้า โรงเรียน สถานศึกษา สถานที่ที่มีประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Feed Pro ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ